ขาวจังกับสระอา เป็นสื่อวิดีโอแอนิเมชันที่ช่วยให้นักเรียนเรียนรู้การอ่านสะกดคำอย่างสนุกสนาน ผ่านนิทานภาพเคลื่อนไหว ในระบบ OBEC Content Center ประเภทผู้สร้างสื่อ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศิริพร พันเพา ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านห้วยทราย ขอนำเสนอผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ ประเภทผู้สร้างสื่อเทคโนโลยี เรื่องการพัฒนาทักษะการอ่านและการเขียนโดยใช้นิทาน ขาวจังกับสระอา
นิทานเรื่องขาวจังกับสระอา สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1
โดยมีวัตถุประสงค์ในการจัดทำ 1. เพื่อพัฒนาสื่อเทคโนโลยีดิจิทัลในรูปแบบวิดีโอนิทาน ขาวจังกับสระอา ที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับการเรียนรู้พยัญชนะไทย และการประสมคำกับสระอาให้มีความน่าสนใจ 2. เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนบ้านห้วยทราย มีทักษะในการอ่านสะกดคำที่ดีขึ้น
สวัสดีค่ะ พวกเราเด็กดีมีคุณธรรม
ขั้นตอนการดำเนินงาน 1. การวางแผนการสร้างและพัฒนาสื่อ ศึกษาปัญหาของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 พบว่า นักเรียนไม่สามารถอ่านประสมคำที่ผสมสระอาได้ วางแผนกรอบเนื้อหา ออกแบบสื่อ และผลิตสื่อด้วยแคนวา โดยมีเสียงพากย์ที่น่าสนใจ ทดลองใช้กับนักเรียน โดยใช้กระบวนการการจัดการเรียนรู้แบบ BBL ประเมินและปรับปรุงตามข้อเสนอแนะ และอัปโหลดเข้าสู่ OBEC Content Center 2. การสร้างและพัฒนาสื่อ เน้นทฤษฎีคอนสตรัคติวิสต์ พหุปัญญา และมัลติมีเดีย ออกแบบให้นักเรียนเข้าใจง่ายด้วยนิทานแฟนตาซี ใช้ภาพสีเสียงตัวละครช่วยกระตุ้นการจดจำ การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผล ประสิทธิภาพ E1 และ E2 ผ่านเกณฑ์ ประเมินโดยครูผู้สอนจริง 3 ท่าน ให้ข้อเสนอแนะในการพัฒนา สื่อได้รับการอนุมัติและเผยแพร่ผ่าน OBEC Content Center อย่างเป็นทางการ พร้อมเอกสารรับรอง ผลการดำเนินงาน จากการนำสื่อวิดีโอขาวจังกับสระอาใช้กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 จำนวน 10 คน พบว่าผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการอ่านสูงขึ้น โดยร้อยละ 87.5 อ่านประสมคำด้วยสระอาได้ถูกต้องเกินเกณฑ์ที่กำหนด นอกจากนี้นักเรียนมีความกระตือรือร้น สนุกกับกิจกรรม Active Learning และมีส่วนร่วมในชั้นเรียนเกินร้อยละ 80 โดยมีหลักฐานการจัดกิจกรรม เช่น ภาพถ่าย คลิปวิดีโอ และใบงานชัดเจน นักเรียนยังมีความพึงพอใจในระดับสูง ร้อยละ 100 ให้คะแนนเต็มต้องมีภาคต่อของนิทาน ขณะเดียวกันมีการวางแผนพัฒนาสื่อเพิ่มเติม เช่น ขาวจังกับสระอิ เพื่อสร้างการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ประโยชน์ที่ได้รับ สื่อนี้ช่วยให้นักเรียนอ่านสะกดคำได้ง่ายขึ้น สนุกและมั่นใจในการอ่านออกเสียง ครูสามารถจัดกิจกรรม Active Learning ได้สะดวก ลดภาวะการเตรียมสื่อ ดิฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่าสื่อนิทานขาวจังกับสระอาจะเป็นประโยชน์ต่อครูผู้สอนทุกท่าน ขอขอบพระคุณคณะผู้บริหาร คณะครู และนักเรียน ที่มีส่วนร่วมในการสร้างสรรค์สื่อขาวจังกับสระอาให้เกิดประโยชน์ต่อการเรียนรู้ ขอขอบคุณ OBEC Content Center ที่เป็นพื้นที่แบ่งปันนวัตกรรมการศึกษา เพื่อยกระดับคุณภาพผู้เรียน และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะช่วยสร้างแรงบันดาลใจและต่อยอดการเรียนรู้อย่างสนุกสนานต่อไป ขอบคุณค่ะ